สวัส
สวัสดีครับ
ดีครับ
<laughs> วันนี้นะครับเรากลับมาอีกแล้วนะครับกับรายการ NBP
NBP ไร้สาระ
ไร้สาระ วันนี้นะครับเรามาในธีมน่ากลัวน่ากลัวแบบนี้ หัวข้อเราก็ต้องน่ากลัว หัวข้อเราก็คือ
คือ
สี่ถนนครับสุดเฮี้ยนในประเทศไทยนะครับ ที่คุณต้องระวังนะครับที่ขับผ่านเราคัดสรรมาให้แล้วนะครับ คือมันมีเยอะมากเลย แต่เราคัดสรรมาให้แล้วอะ เนี่ยน่ากลัวจริงสี่ที่นี้ คือการใช้รถนะครับ ใช้ถนนนั้นครับ มันจะมาพร้อมกับอันตรายครับ และความเสี่ยง เพราะอุบัติเหตุเป็นสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้นะครับ แต่เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่า ทำไมบางทีครับ ถึงเกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้งบางที่นะ อาจจะเป็นเพราะ ลักษณะถนนนะครับ ที่ออกแบบมาแบบไม่เหมาะสมนะครับ แต่ก็ยังมีหลายๆคนที่ยังเชื่อว่า อุบัติเหตุเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะมีสิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็น แล้วคุณล่ะเชื่อแบบไหน
ไหนไหน
ไหนไหน
<laughs>
<laughs> ไปเริ่มกันที่ข้อแรก
ข้อแรก
ข้อที่1นะครับโค้งเหมืองผา อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ขึ้นเหนือเลยครับ ไปที่เชียงใหม่เลย โค้งเนี่ยครับ มันเกิดอุบัติเหตุบ่อยมาก จนน่าตกใจเลย โค้งเนี่ยมันเป็นเหมือนรูปตัว S ครับ ซึ่งคนแถวนั้น บอกเลยว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยมากครับ หรือว่าคนแถวนั้นครับ เขาจะเรียกโค้งนี้ว่าโค้งปากท่อนะครับ ซึ่งชาวบ้านแถวนั้น ก็ได้เจอกับเหตุการณ์แปลกประหลาดกันอยู่บ่อยครั้งนะครับ และคุณล่ะว่าที่โค้งแห่งเนี้ย มันเกิดเพราะอุบัติเหตุที่เราประมาทเอง หรือว่ามันมีสิ่งลี้ลับ ต่อไปข้อที่2เลยครับคุณเบน
มาถึงถนนยากเหรอพี่ทำเสียงเลย
<laughs> ไม่ต้องทำตามกันเลย
<laughs> ไปพูดอย่างยาก
อะไรวะ
จะพยายามพี่
เนี่ย
มาถึงถนน ที่สองยังคงอยู่กับภาคเหนือเช่นเดิมครับ โค้งที่สองครับก็คือโค้งผีเฮียนครับ อำเภอแม่ทาจังหวัด ลำพูนครับ
ลำพูนครับ
มาถึงถนนที่สองนะครับก็ยังคงอยู่ที่ภาคเหนือครับผม ถัดลงมาจากเชียงใหม่เล็กน้อยนั้นก็คือจังหวัดลำพูนครับ
ครับ
โค้งผีเฮียนที่อำเภอจังหวัดแม่ทา แค่ชื่อก็จะบอกถึงความน่ากลัวและอันตรายของสายถนนนี้ ได้อย่างชัดเจนแล้วครับ ซึ่งที่มาของชื่อนี้นะครับ ก็เป็นความ เชื่อของแถวหมู่บ้านละแวกนั้นครับว่า มีผู้หญิงเคย
ประสบอุบัติ
ประสบกับอุบัติเหตุครับผมบริเวณนั้น
อืม
แต่เกิดเหตุ ผีบังตาครับผม ทำให้ไม่เห็นใคร หรือไม่สามารถที่จะมาช่วยเหลือได้ครับผมหากเกิดอุบัติเหตุเช่นนั้น
อืม ก็คือว่า มีผู้หญิงเนี่ย เคยประสบอุบัติเหตุอยู่ที่แถวนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เกิดเหตุการณ์เหมือนกันผีบังตาครับทำให้ไม่มีใครเห็นเขาอะใช่ไหม
นะครับในขณะ
ก็คือช่วยเหลือไม่ได้อะเหมือนแบบผีบังไว้อะใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมเป็นโค้งที่น่ากลัวแค่ชื่อโค้งก็น่ากลัวแล้วอะ โค้งผีเฮี้ยนอะ อืม ข้อที่3ครับโค้งที่3อันนี้ผมชอบมากเลยเพราะว่ามันมี story ก็คือ สะพานร้อยศพครับอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรนั่นเองครับ ถัดลงมาที่ภาคใต้กันบ้างครับ คือรู้กันว่าที่ภาคใต้เนี่ย จะมีฤดูฝนที่ยาวนานมาก การใช้รถใช้ถนนเนี่ยครับ เป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังครับมากกว่าปกติหลายเท่าครับ แต่สิ่งที่น่าแปลกครับที่เกิดขึ้นที่จังหวัดชุมพรเนี่ยก็คือ สะพานร้อยศพครับจังอำเภอปะทิวครับกลับไม่ใช่การขับรถแหกโค้งธรรมดาธรรมดาแต่กลับเป็นเหตุการณ์นะครับ ที่มีคนตกจากรถไฟเสียชีวิตหลายต่อหลายครั้งนะครับก็คือมันจะเป็นทางรถไฟครับคือเคยมีคนเขาเล่าว่าที่ตรงเนี้ยสะพานแห่งเนี้ย มันจะเหมือนมีสิ่งอะไรบางอย่างที่เรามองไม่เห็นนะและเขาต้องการตัวตายตัวแทนนะครับก็คือมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งก็คือ มี ชาวต่างชาตินะครับ ได้ นั่งรถไฟขบวนนี้มาครับพอมาถึงสะพานเนี้ยเขาก็ เหมือนชะโงกหน้าหรืออะไรออกไปสักอย่างเนี่ย แล้วเขาก็ หายไปเลย ก็คือแฟนของเขาเนี่ยให้สัมภาษณ์ว่า เขาเนี่ยออกไปสูบบุหรี่ครับ และเขาก็ไม่ได้กลับมาอีกเลยก็เหมือนการที่ อาจจะเป็นสิ่งอะไรก็ที่มองไม่เห็นเนี่ยเขา ต้องการตัวตายตัวแทนนะครับก็คือ นั่นแหละ ต่อไปครับ
มาถึงโค้งสุดท้ายครับ ก็คือโค้ง100ศพครับ ที่ อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาครับ อีกหนึ่งโค้งสุดท้ายเป็นโค้งที่หลอนมากเลยครับผมเป็นโค้ง100ศพจังหวัด สงขลาที่ชาวบ้านนั้นได้ล่ำลือเรื่องความเฮี้ยนกันอยู่เนี่ยไม่น้อยเลยทีเดียวเชียวครับผมกับ ความอันตรายของถนนที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุบริเวณโค้งนี้บ่อยครั้ง ซึ่ง เคยมีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุบริเวณนี้สูงสุดถึง 13 คนต่อ1อุบัติเหตุนะครับพี่ และเกิดอุบัติเหตุ จนมีผู้เสียชีวิตอย่างต่อเนื่องจนชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยต้องมีนิมนต์พระครับผมเพื่อที่จะมาปัดเป่า ส่งวิญญาณตามความเชื่อพี่
ก็คือ ที่ตรงเนี้ยเป็นที่ที่มีการเกิดอุบัติเหตุเยอะมากครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ถี่มากจนเขาต้องอัญเชิญพระเนี่ยมา ปัดเป่าดวงวิญญาณที่อาจจะตายไม่รู้ตัวก็คือตายโหงครับ หรือดวงวิญญาณเหล่านี้ที่ไร้ญาติ ก็คือมาส่ง วิญญาณเนี่ยตามความเชื่อนะครับของศาสนานั้นครับ สุดท้ายนี้ครับ พวกผมก็หวังว่า ฤดูนี้ครับเป็นฤดูฝน ถนนเนี่ยอาจจะลื่นนะครับ โค้งก็อาจจะ ระมัดระวังกันหน่อยนะครับ ด้วยความเป็นห่วงครับจากผมไมค์ NBP ครับ
และผมเป็น MVP ครับ
วันนี้นะครับหวังว่าพวกคุณก็คงจะได้สาระนะครับที่ไร้สาระแต่มีสาระไม่มากก็น้อยนะครับ วันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสด
สวัสดีครับ
ีครั บ